พรรณนาอนุสนธิเริ่มต้น อนุสนธิเริ่มต้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคต จะพึงกล่าวด้วยประการใด นั่นมีประมาณน้อยนัก ยังต่ำนัก เป็นเพียงศีลดังนี้ พระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเริ่มด้วยบทสองบท คือการสรรเสริญและการติเตียน ในสองประการนั้น การติเตียนต้องยับยั้งไว้เหมือนไฟ พอถึงน้ำก็ดับฉะนั้น อย่างในคำนี้ว่า นั่นไม่จริงเพราะเหตุนี้ นั่นไม่แท้แม้เพราะเหตุนี้ ดังนี้ ส่วนการสรรเสริญก็ควรยืนยันที่เป็นจริงว่าเป็นจริง คล้อยตามไปอย่างนี้ทีเดียวว่า นั่นเป็นจริงแม้เพราะเหตุนี้ ก็คำสรรเสริญนั้นมีสองอย่างคือ คำสรรเสริญที่พรหมทัตมานพกล่าวอย่างหนึ่ง คำสรรเสริญที่ภิกษุสงฆ์ปรารภโดยนัยยะมีอาทิว่า ท่านทั้งหลาย น่าอัศจรรย์ ดังนี้ อย่างหนึ่งในสองอย่างนั้น คำสรรเสริญที่ภิกษุสงฆ์กล่าว พระผู้มีพระภาคเจ้าจักทรงแสดงอนุสนธิ ในการประกาศความว่างเปล่าข้างหน้า แต่ในที่นี้มีพุทธประสงค์จะทรงแสดงอนุสนธิ คำสรรเสริญที่พรหมทัตมานพกล่าว จึงทรงเริ่มเทศนาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคต จะพึงกล่าวด้วยประการใด นั่นมีประมาณน้อยนัก ต่ำยิ่งนัก เป็นเพียงศีล ดังนี้ ในคำเหล่านั้น คำว่ามีประมาณน้อย เป็นชื่อของสิ่งเล็กน้อย คำว่ายังต่ำนัก เป็นไวยพจน์ของคำว่ามีประมาณน้อย ขนาดเรียกว่าประมาณ ชื่อว่ามีประมาณน้อย เพราะมีประมาณน้อย ชื่อว่ายังต่ำนัก เพราะมีประมาณ ชื่อว่าเป็นเพียงศีล คือศีลนั่นเอง มีอธิบายต่ำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคต แม้กระทำอุตสาหะ ว่าเราจะกล่าวชม จะพึงกล่าวชมด้วยประการใด นั่นมีประมาณน้อยนัก เป็นเพียงศีล ดังนี้ ในข้อนั้น หากจะพึงมีคำถามว่า ธรรมดาว่าศีลนี้เป็นเครื่องประดับอันเลิศของพระโยคี ดังที่พระโบราณอาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นอลังการของพระโยคี ศีลเป็นเครื่องประดับของพระโยคี พระโยคีผู้ตกแต่งด้วยศีลทั้งหลายถึงความเป็นผู้เลิศในการประดับ ดังนี้ อนึ่ง แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสศีล ทรงกระทำให้ยิ่งใหญ่ทีเดียว ในพระสูตรหลายร้อยสูตร อย่างที่ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากภิกษุจะพึงหวังว่า เราพึงเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ เป็นที่เคารพ และเป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ดังนี้ ก็พึงเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ ในศีลทั้งหลายทีเดียว ดังนี้ และว่า นกต้อยตีวิตรักษาฟองไข่ฉันใด จามรีรักษาขนหางฉันใด คนมีบุตรคนเดียวรักษาบุตรผู้เป็นที่รักฉันใด คนมีนัยน์ตาข้างเดียว รักษานัยน์ตาที่เหลืออีกข้างฉันใด ท่านทั้งหลายจงตามรักษาศีลเหมือนฉันนั้นทีเดียว จงเป็นผู้มีศีลเป็นที่รักด้วยดี มีความเคารพทุกเมื่อเถิด ดังนี้ และว่า กลิ่นดอกไม้ไม่ฟุ้งทวนลม จันทน์หรือกฤษณาและมะลิซ้อนก็ไม่ฟุ้งทวนลม แต่กลิ่นสัตบุรุษย่อมฟุ้งทวนลม สัตบุรุษย่อมฟุ้งไปได้ทุกทิศ จันทน์ก็ดี กฤษณาก็ดี อุบลก็ดี มะลิก็ดี กลิ่นคือศีลยอดเยี่ยมกว่าบรรดาคันธชาติเหล่านั้น กลิ่นกฤษณาและจันทน์นี้มีประมาณน้อย ส่วนกลิ่นของผู้มีศีลเป็นกลิ่นสูงสุด ฟุ้งไปในทวยเทพทั้งหลาย มารย่อมไม่พบทางของท่านเหล่านั้น ผู้มีศีลสมบูรณ์มีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้ชอบ ภิกษุเป็นพระผู้มีปัญญา ตั้งอยู่ในศีลแล้ว ยังจิตและปัญญาให้เจริญอยู่ ผู้มีความเพียร มีปัญญารักษาตนนั้น พึงสางชัดนี้ได้ ดังนี้ และว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พืชคามและภูตคามเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ พืชคามและภูตคามเหล่านั้นทั้งหมด อาศัยแผ่นดิน ตั้งอยู่บนแผ่นดิน จึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้อย่างนี้ มีอุปมาแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีล เจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด ย่อมถึงความเป็นใหญ่ หรือความไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย ก็อุปมาฉันนั้นเหมือนกัน ดังนี้ พระสูตรแม้อื่นๆอีกไม่น้อย ก็พึงเห็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสศีล ทรงกระทำให้ยิ่งใหญ่ทีเดียวในพระสูตร หลายร้อยสูตรอย่างนี้ไม่ใช่หรือ เหตุไฉน ในที่นี้จึงตรัสศีลนั้นว่ามีประมาณน้อยเล่า ตอบว่า พระทรงเทียบเคียงคุณชั้นสูง ด้วยว่า ศีลยังไม่ถึงสมาธิ สมาธิยังไม่ถึงปัญญา ฉะนั้น ทรงเทียบเคียงคุณสูงสูงขึ้นไป ศีลอยู่เบื้องล่าง จึงชื่อว่ายังต่ำนัก ศีลยังไม่ถึงสมาธิเป็นอย่างไร คือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าในปีที่7นับแต่ตรัสรู้ ได้ประทับนั่งบนรัตนบัลลังก์ประมาณโยชน์หนึ่ง ในรัตนมณฑปประมาณ12โยชน์ ณ ควงต้นคันธามพฤกษ์ใกล้ประตูนครสาวัตถี เมื่อเทพยดากางกั้น ทิพยเศวตฉัตรประมาณ3โยชน์ ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ ย่ำยีเดรัจฉี ซึ่งแสดงการทรงถือเอาเป็นส่วนพระองค์ ในบริษัทประมาณ12โยชน์คือ ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ อันเป็นไปโดยนัยยะมีอาทิว่า ท่อไฟพวยพุ่งออกจากพระวรกายส่วนบน สายน้ำไหลออกจากพระวรกายส่วนล่าง และอื่นๆ ท่อไฟพวยพุ่ง ออกจากชุมพระโลมาแต่ละขุมแต่ละขุม สายน้ำไหลออกจากขุมพระโลมาแต่ละขุม มีวรรณะ6ประการดังนี้ พระรัศมีมีวรรณะดุจทองคำพุ่งขึ้นจากพระสรีระ อันมีวรรณะดังทองคำของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ไปจนถึงพระวัคพรหม เป็นประหนึ่งการเป็นที่ประดับหมื่นจักรวาลทั้งสิ้น รัศมีอย่างที่สองกับอย่างแรกๆเหมือนเป็นคู่คู่พวยพุ่งออกราวกับว่าในขณะเดียวกัน อันชื่อว่าจิตสองดวงจะเกิดในขณะเดียวกันย่อมมีไม่ได้ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ทรงมีการพักภวังค์จิตเร็ว และทรงมีความชำนาญที่สั่งสมไว้โดยอาการ5อย่าง ดังนั้น พระรัศมีเหล่านั้นจึงเป็นไปราวกับว่าในขณะเดียวกัน แต่พระรัศมีนั้นๆ ยังมีอาวัชนะ บริกรรม และอธิษฐานแยกกันอยู่นั่นเอง คือพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระพุทธประสงค์ รัศมีสีเขียว ก็ทรงเข้าฌาน มีนีลกสิณเป็นอารมณ์ มีพระพุทธประสงค์รัศมีสีเหลือง ก็ทรงเข้าฌาน มีปีตกสิณเป็นอารมณ์ มีพระพุทธประสงค์รัศมีสีแดงและสีขาว ก็ทรงเข้าฌาน มีโลหิตตกสิณเป็นอารมณ์ โอทาตกสิณเป็นอารมณ์ มีพระพุทธประสงค์ท่อไฟ ก็ทรงเข้าฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ มีพระพุทธประสงค์สายน้ำ ก็ทรงเข้าฌานมีอาโปกสิณเป็นอารมณ์ พระศาสดาเสด็จจงกรม พระพุทธนฤมิตก็ประทับยืน หรือประทับนั่ง หรือบรรทม บัณฑิตพึงอธิบายให้พิสดารทุกบท ด้วยประการฉนี้ ในข้อนี้ กิจแห่งศีลแม้อย่างเดียวก็ไม่มี ทุกอย่างเป็นกิจของสมาธิทั้งนั้น ศีลไม่ถึงสมาธิเป็นอย่างนี้ อันหนึ่งเล่า ข้อที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบำเพ็ญพระบารมี มาเสียสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปแล้ว เมื่อการที่ทรงมีพระชนมายุได้29 พรรษา เสด็จออกจากที่ประทับอันเป็นที่อยู่อาศัย อันเป็นสิริแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ ผนวดณริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ทรงบำเพ็ญเพียรตลอด6 พรรษา ครั้นถึงวันวิสาขบุรณมี ดิถีเพ็ญเดือน6 เสวยมธุปายาสใส่ทิพยโอชา ซึ่งนางสุชาดา บ้านอุรุเวลคามถวาย เวลาสายัณหสมัย เสด็จเข้าไปยังโพธิมันทสถานทั้งทิศทักษิณและทิศอุดร ทรงทำประทักษิณพญาไม้โพใบ3 รอบ แล้วประทับยืนณเบื้องทิศอีสาน ทรงลาดสันถัดหญ้า ทรงขัดสมาธิ3 ชั้น ทรงทำกรรมฌานมีเมตตาเป็นอารมณ์อันประกอบด้วยองค์สี่ให้เป็นเบื้องต้น ทรงอธิษฐานความเพียร เสด็จขึ้นสู่บัลลังก์อันประเสริฐ14 ศอก ผินพระปฤษฎางค์สู่ลำต้นโพอันสูง50 ศอก ราวกับต้นเงินที่ตั้งอยู่บนตั่งทอง ณ เบื้องบน มีกิ่งโพกลางกั้นอยู่ราวกับฉัตรแก้วมณี มีหน่อโพซึ่งคล้ายแก้วประพานหล่นลงที่จีวรซึ่งมีสีเหมือนทอง ยามพระอาทิตย์ใกล้จะอัสดงคต ทรงกำจัดมารและพลมารได้แล้ว ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ ในปฐมยาม ทรงชำระทิพยจักษุ ในมัชฌิมยาม ครั้นเวลาปัจจุสมัยใกล้รุ่ง ทรงหยั่งพระปีชาญาณลงในปัจจยาการ ที่พระสัพพัญญูพุทธเจ้าทั้งหลายทรงสั่งสมกันมา ยังจตุตฌาน มีอานาปานสติเป็นอารมณ์ให้บังเกิด ทรงทำจตุตฌานนั้นให้เป็นบาท ทรงเจริญวิปัสสนา ทรงยังกิเลสทั้งปวงให้สิ้นไปด้วยมรรคที่สี่ ที่พระองค์ทรงบรรลุแล้ว ตามลำดับแห่งมรรค ทรงแทงตลอดพระพุทธคุณทั้งปวง นี้เป็นกิจแห่งปัญญาของพระองค์ สมาธิไม่ถึงปัญญาเป็นอย่างนี้ ในข้อนั้น น้ำในมือยังไม่ถึงน้ำในถาด น้ำในถาดยังไม่ถึงน้ำในหม้อ น้ำในหม้อยังไม่ถึงน้ำในไห น้ำในไหยังไม่ถึงน้ำในตุ่ม น้ำในตุ่มยังไม่ถึงน้ำในหม้อใหญ่ น้ำในหม้อใหญ่ยังไม่ถึงน้ำในบ่อ น้ำในบ่อยังไม่ถึงน้ำในลำธาร น้ำในลำธารยังไม่ถึงน้ำในแม่น้ำน้อย น้ำในแม่น้ำน้อยยังไม่ถึงน้ำในปัญจมหานที น้ำในปัญจมหานที ยังไม่ถึงน้ำในมหาสมุทรจักรวาล น้ำในมหาสมุทรจักรวาล ยังไม่ถึงน้ำในมหาสมุทรเชิงเขาสิเนรุ น้ำในมือเทียบน้ำในถาดก็นิดหน่อย และอื่นๆ น้ำในมหาสมุทรจักรวาลเทียบน้ำในมหาสมุทรเชิงเขาสิเนรุก็นิดหน่อย ฉะนั้น น้ำในเบื้องต้น ถึงมากก็เป็นน้ำนิดหน่อย โดยเทียบกับน้ำในเบื้องต่อๆไปด้วยประการฉะนี้ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด ศีลในเบื้องล่างก็มีอุปไมยฉันนั้นเทียว พึงทราบว่ามีประมาณน้อยยังต่ำนัก โดยเทียบกับคุณในเบื้องบนเบื้องบน ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคต จะพึงกล่าวด้วยประการใด นั่นมีประมาณน้อยนัก ยังต่ำนัก เป็นเพียงศีล ดังนี้